สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha mio ครับ เป็น mio สองตานะครับผม รอบเดินเบาไม่ค่อยนิ่งครับ ปรับยังไงก็ไม่นิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงครับผม รอบบางครั้งก็สูงบางครั้งก็ต่ำนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ปรับจูนยังไงก็ไม่อยู่นะครับผม มันจะมีไอเสียงไอจามแฟดแฟดแฟดออกมาตรงคาบูเรานะครับผม คล้ายๆมีอากาศดันออกมา ครับวิธีแก้ปัญหาก็ไม่ยากครับผม ให้เรามาดูที่ ไอตัวจูนอากาศนะครับผม รูรูตัวจูนอากาศจะอยู่ ตรงนี้นะครับผม ตรงปลายไขควง น่าจะมืดไปหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นชัดเจนนี้นะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับผม มันจะเป็นน็อตปรับอากาศครับ อพอดีคันนี้มัน น่าจะหลุดหายไปครับผม ผมก็เลยซื้อตัวใหม่มา มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น เป็นเข็มปรับนะครับผม ถ้า ให้เราซื้อมาใส่แล้วลองปรับดูนะครับ มันก็จะนิ่งเองนะครับผม ส่วนมากมันจะชอบหลุด เพราะว่า มันจะคลายตัวเองของมันนะครับผม ขี่ไปขี่มา โดนแรงสั่นสะเทือนของรถ มันก็หลุด บางครั้งสปริงมันก็ไม่ค่อยดีครับ มันสปริงที่ปลาย ตัวนี้เราก็ได้ยัดสปริงเข้าไปก่อนแล้วนะครับ อยู่ด้านใน ตรงนี้นะครับ จะเป็นรู รูตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่กัน ก็ปรับจูนกันนะครับ ก็ก็ใส่ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ด้านในมาก ใส่แล้วเราก็หมุนไป ให้จนสุดเลยนะครับผม กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ หมุนไปให้จนสุดนะครับผม แล้วก็คลายออกมานิดเดียวก็พอ เดี๋ยวเราก็มาสตาร์ทแล้วก็ปรับจูนกันดูนะครับผม ครับผม เราก็ใส่สกรูน็อตอากาศเรียบร้อยแล้ว รอบเขาก็จะนิ่งเองเลยครับคราวนี้ โดยไม่ต้องไปถอดคาบูมาล้างอะไรนะครับ รถท่านใดถ้ามีปัญหาก็ลองลองดูนะครับ ตัว นมหนูอากาศตัวปรับอากาศมันน่าจะหลุดนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ